สวัสดีค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี จ้า กินอิ่มไปและเด้อเนี่ยเด้อ แล้วกันกำลังแลนเล่น สมจุกหาอย่างน้อสมจุกเบิ่งอย่างน้อ เบิ่งจิ้งจก สมจุกเบิ่งจิ้งจก ฮึ ฮึ ฮึฮึ สมจุกหาจิ้งจกจ้ะ หาจิกระเจียมบ้านเฮาน่ะ หาพ่อพ่อลูกฮะ อุ้ย อุ้ย หาพ่อปะ จุดม่วนหลายคน คน อืมได้เวลาม่วน กินข้าวสองรอบนี่ละจ้าเนี่ย กินสองรอบแล้ว เมื่อเช้าก็ให้นมแล้วเด้อจ้า ให้นมกินเรียบร้อย อ่านะลี่เขาลี่ออก นั่น ม่วนหลายคนเล่นอยู่เทิงรถเข็นคน คน เป็นพี่ดา อันนี้ปล่อยพี่ดาออกมาข้างนอกนั่น ไอ้ ไอ้ช้างนั่นน่ะตัวใหญ่เริ่มเลย เนี่ย อ่ะ แล้วก็เล่นกันม่วนอ่ะ เออ ว่าสิย่างออกไปซื้อ อาหารเปียกมันก็ไกลเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างออกไปเป็นกิโลพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ตลาดมันไกลคักไกลแน่ เวลาไปซื้อกับข้าวก็ต้องซื้อตุนไว้ พุ่นน่ะบักจอมซ่าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะมึงมันดื้อคักพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ เก่งหลายจะหมอก เก่งคักพุ่นน่ะพาน้องๆขึ้นพุ่นน่ะเป็นหัวโปหมู่พุ่น <laughs> เป็นท้าซานเลยบ่ได้เป็นแมวเลยน่ะนะ ท้าซานแมวน่ะเฮ้ยม่วนคักเนาะลูก ม่วนหลาย วันนี้พากันได้กินนมกล่องแล้วจน เดี๋ยวบ่ายๆก็สิเอามาให้กินอีกจักกล่องหนึ่ง มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งสามสี่กล่องพอดีแหละค่านมก็มื้อละร้อยพอดีกล่องละยี่สิบห้าบาท อืม เช้ากล่องเที่ยงกล่อง บ่ายๆกับกล่องแลงอีกกล่องนึง มืดๆแล้วก่อนนอนน่ะล่ะเกือบสี่กล่องพอดี กล่องละยี่สิบห้าบาทพอดีร้อยหนึ่ง เอา เสริมเสริมนมเขา อันนี้ตอนนี้บ่เคยไปกินน้ำอยู่ในอันนี้ดอกแดงลายแดงนะ บ่ได้ไปกินน้ำในกล่องน้ำเขาได้ไปกินแต่ในไหนี่ เอาน้ำตั้งใส่ไหนี่เป็นเคล็ดลับด้วยจ้า <laughs> โบราณโบราณเพิ่นว่าอย่าให้น้ำขาดไหเพิ่นว่า เขาก็ตั้งไว้น้ำใส่ไว้ในไห อืม เออเพิ่นเพิ่นละลี่อยู่เพิ่นละเล่นอยู่ในเพิ่นน่ะเพิ่นละ เพิ่นน่ะเอ้ย สวยหายไปไหนวะสวยไม่เห็นสวยแล้วเนี่ย ฮะ พากันมาเล่นหยังอยู่นี่ ฮะ พากันมาเล่นหยังอยู่นี่ลูก ฮะ อืม เนี่ยเวลาเขาตื่นสิเป็นจังซี่ อยากออกไปข้างนอกอะนะ แต่ว่าออกบ่ได้ดอกบ่ให้ออก ส่องเบิ่งเอาอยากเห็นข้างนอกก็ขึ้นไปชมวิวพุ่นคือพี่ดา พุ่นน่ะพี่ดาชมวิวอยู่พุ่นพุ่นว่า สร้างงักเลยโตบักใหญ่บักเขือ ม่วนหลายพุ่น แม่แม่ฮักและสงสารเด็กน้อยในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆผู้ มีพระคุณส่งอาหารมาให้ จ้ะ เด็กน้อยพอได้กินไป ได้กินแซ่บกินอิ่มอยู่ ลำพังพ่อกับแม่ก็ได้กินแค่สองมื้อเช้ากับแลง หมอแกทำน้องแรงได้ไหมชอบทำ ชอบกัดน้องแรงๆไอ้หมอกเนี่ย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 ดูมันดูมันดูมัน โอ้ยบักอันนี้เนาะ เฮ็ดแต่ผู้อื่นแห้งๆอะไรเนี่ย เว้ยสร้างเป็นเนาะแนวอีหยัง หมอก พูดน่ะเบิ่งมันเบิ่งมัน โอ้บักอันนี้ เออสร้างเป็นเฮ็ดน้องแห้งอ่ะ เออหมอนี่ไหม เบิ่งเด้อ โอ้เล่นน้ำมูแม่ข้างเล่นแห้งๆปะนี่ เนี่ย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 มันมักเฮ็ดน้องแห้งๆเนี่ย จอบตะครุบเขาดีดี เอา <laughs> เอาเข้าไป ตาเจ็บกันเลยฮะน้ำตาไหลตาปูดตาบวมเบิดน่ะ เออ สวยพอจนใจไผได้สวย อืม อันนี้บ่มีหยังมาแหนแหนโต๊ะบัดนี้เอา สุ ฟ้าแหนโต๊ะเอาฟ้าแหนโต๊ะ <laughs> บุญรอด บุญรอด บุญรอดเอ้ย บุญรอด บุญรอดบุญรอด บุญรอด นอนได้เหรอลูกตัวเล็กๆอ่ะหนูตัวใหญ่แล้วเนี่ยโอ้นอนได้เหรอ ฮะนอนได้เหรอ ชอบจังเลยโต๊ะเขียวเนี่ย โต๊ะเขียว ชอบจังเลยโต๊ะเขียวเหนียวซับเนี่ย อืม ฮะ อืม อ่ะ อืม อ่ะ อ่ะ เล่นกันม่วน กุบฟ้ากุบหมอกแล้ว อืม พังเบิดแล้วกล้องอ่ะ อ่ะ อ่ะ โอ้ย ส้มจุกสวยเขานอนอยู่นั่นเห็นบ่ เห็นบ่เด็กน้อยมื้อนี่โอ้ย เจ็บตาเขาเจ็บตาหมดพอดีจุก สวยเขานอนอยู่อืม ไม่รู้เรื่องเลย อันจบคลิปนี้ก็ได้จ้ากดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่กด subscribe กดกระดิ่งนะจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆได้จ้าเด้อพ้อกันคลิปหน้าได้จ้าเด้อ สวัสดีค่ะ